วันนี้ ก็ต้องบอกว่าทองเนี่ยยังคงผันผวนเนาะ นะครับในสิ่งที่เจอกันนะครับแล้วก็ ปัจจัยนะครับที่เข้ามากระทบกับการลงทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างแรกๆเลยนะครับที่ ตัวของทองเนี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อวานเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของ ทองโลกนะครับทองโลกเมื่อวานเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.27% โอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะครับทีมงานยังไม่ได้ส่งลิงก์ไปเดี๋ยวผมส่งให้แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตส่งลิงก์แป๊บนึงนะครับ โอเค ราคาทองนะครับต้องย้อนกลับมานิดนึงนะครับราคาทองเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ ปรับตัวเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นจาก1นะครับ ในเรื่องของ PMI ครับของทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยออกมาที่แบบว่า น่าแบบประหลาดใจมากๆนะครับถามว่าทำไมถึงน่าประหลาดใจ เพราะว่า PMI เมื่อวานเนี่ยออกมาต่ำกว่า การขยายตัวครับก็คือยังอยู่ในรูปแบบของการหดตัว แล้วหดตัวแบบนี้เนี่ย มันบ่งชี้ว่าอะไรนะครับมันบ่งชี้ว่า ตัวของ อเมริกานะครับในภาคของการ ผลิตยังไม่ฟื้นครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าถึงแม้ตัวเลขมันสีเขียวเนาะนะครับแต่มันน้อยกว่าครั้งก่อนครับ ครั้งก่อนอยู่ที่ 49.7 ครั้งใหม่ออกที่ 49.4 ก็ออกมา ไม่ได้เยอะกว่าเดิม นะครับ พอออกมาแบบนี้มันก็บ่งชี้ว่าการผลิตนะครับในฝั่งของอเมริกาเนี่ยมันชะลอตัวแล้วการผลิตที่ชะลอตัวมันจะส่งผลอะไร นะครับมันก็ส่งผลต่อ ในฝั่งของ เศรษฐกิจครับ พอภาคการผลิตเนี่ยคือภาคของการลงทุนนั่นเองนะครับของภาคเอกชนเนาะ ถ้าเอกชนนะครับผลิตลดลงแน่นอนว่ามันมีปัจจัยเข้ามาลบต่อเศรษฐกิจอเมริกาอยู่แล้ว นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ ค่าเงินนะครับของดอลลาร์เองเนี่ยวันนี้ ย่อลงมา 0.08% แต่แค่ปัจจัยแค่นี้ครับ ไม่ได้ทำให้ ให้ราคาทองเนี่ยมันขึ้นได้แรงขนาดนั้นครับ สิ่งที่ทำให้ราคาทองขึ้นได้แรงมากๆกว่านั้น นะครับ คือเศรษฐกิจครับ เศรษฐกิจทั่วโลกมันดูแย่ เมื่อวานเนี้ยจีนประกาศออกมา PMI ออกมาก็แดง นะครับ ยุโรปแดง อังกฤษแดงนะครับ แดงแบบแดงฉานเลย นะครับ แดงหมดทุกอันน่ะ มันบ่งชี้ว่า เศรษฐกิจแย่มากๆนะครับ แล้วในฝั่งของเศรษฐกิจ ที่แย่ เราต้องไปดูต้นทุนด้วยครับ ต้นทุนของราคาน้ำมัน ต้องไปดูด้วย ราคาน้ำมันเป็นยังไงบ้าง ราคาน้ำมันนะครับ เมื่อวานเนี่ย ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมา 1.59% เราจะพบว่าต้นทุนของการผลิตกำลังจะสูงขึ้น น้ำมันมันแพงครับ น้ำมันแพงเกิดจากอะไร ทำไมอยู่ดีราคาขึ้นมาขนาดนี้ ที่น้ำมันแพงเกิดจากการที่ เกิดกระแสลมหนาวครับ ในจากฝั่งตัวของอาร์กติก ทำให้อุณหภูมิเนี่ยในภาคตะวันออกของอเมริกานะครับ มีอุณหภูมิที่หนาวเย็นขึ้น และจะอยู่นานขึ้น ปัจจัยที่ตามมาคือทำให้ความต้องการพลังงานที่ทำความเย็นเนี่ย นะครับ ที่ทำความร้อนเพื่อสู้กับความเย็น มันใช้เยอะขึ้นครับ เพราะอากาศที่หนาวเย็นเนี่ย มันต้อง ทำให้อุ่นขึ้นเรื่อยๆ เพื่อไม่งั้นเดี๋ยวเราตาย นะครับ แล้วก็อากาศที่หนาวเย็นและรุนแรงเนี่ย มันกระทบนะครับกับการขนส่งน้ำมันหรือขนส่งพลังงานครับ ประกอบกับยูเครนหยุดส่งแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียไปยุโรปนะครับผม ทำให้ในฝั่งของสโลวาเกีย ออสเตรเลีย ออสเตรียขออภัยออสเตรีย แล้วก็ในฝั่งของมอลโดวาโดนผลกระทบไม่มีพลังงานใช้ โอ้โห ราคาพลังงานตอนนี้มันก็เลยแบบ พุ่งขึ้นมาแบบ ฉุดไม่อยู่ครับ พอฉุดไม่อยู่เสร็จปั๊บ เอาต้นทุนพลังงานก็สูง และบอกนะครับว่า ถ้าเจอทรัมป์ นะครับ เจอทรัมป์เข้าไปเนี่ย มีกำแพงภาษี ทำให้การ เห็นเศรษฐกิจหรือการค้าทั่วโลกจะดี ไม่มีทางครับที่จะเห็น เพราะว่าแค่เจอทรัมป์ก็ยุ่งแล้วนะครับ ผมวุ่นวายแล้ว ประกอบกับพอเจอทรัมป์เสร็จปั๊บ ราคาน้ำมันขึ้น ทรัมป์มาสร้างกำแพงภาษี ตัวของ เงินเฟ้ออ่ะ มันกำลังจะสูง แล้วเฟดจะต้องคงดอกเบี้ย ในระดับที่สูงนะครับ มันเลยแล้วใหญ่ครับว่าเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้มันดูแบบซึมๆขึ้นยาก นะครับ มันก็เลยเป็นภาพที่ ค่อนข้างกดดัน นะครับ ทำให้ตลาดเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาก ท่านจะเห็นว่าวันนี้นะครับ จะมีหลายๆประเทศเนาะติดลบหลายประเทศบวกได้นะครับ แต่บวกได้ก็บวกไม่เยอะ นะครับ ก็เป็นภาพที่เราคุยเมื่อกี้แหละ นะครับ ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญ เราให้ภาพต่อจากนี้ด้วยเนาะ ว่าต่อไปอ่ะเราจะพบว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะดูแบบแย่ลงเรื่อยๆ นะครับ แต่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ในเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยดูดีขึ้น ก็คือต้องดูสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์หน้า จะมีตัวเลขอะไรไหมที่ทำให้เราต้องกังวลกันเยอะครับผม ใน next week สัปดาห์หน้าอย่างแรกเลย ต้องดูทางฝั่งของอเมริกาล้วนๆครับ อเมริกาคาดการณ์ว่า Service PMI ขยายตัวนะ ในวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์หน้า ถ้า PMI ภาค Service ขยายตัว คนจะเริ่มกลับภาพครับว่าเอ้า ก็ไม่ได้แย่นี่ แล้วเดี๋ยวทองจะลง ฉะนั้นราคาทองเนี่ยในตั้งแต่วันนี้นะครับยังพอขึ้นได้ ถ้ายังพอขึ้นได้ แนะนำนะครับผมว่าควรปิด นะครับผมควรปิดได้ปิดนะ อย่าถือยาวมากนะครับ แล้วก็ถามว่ามีเป้าหมายให้ไหมก็มีครับ ใน ทองคำ นะครับผมทองคำโลกนะตอนนี้มันวิ่งขึ้นมาจริงครับไอ้วิ่งไม่เถียงเลย ติดต้านสำคัญนะครับผมก็คือ 2,665 ไม่ผ่านสักทีติดนานนานติดนานมานานสักพักนึงแหละ <coughs> ถ้าติดแบบนี้อยู่ ก็ ยังไม่ผ่านถามว่าเวลาดูผ่านดูไงรายชั่วโมงก็ได้ครับ ถ้ารายชั่วโมงยืนเหนือนะครับราคาคือปิดยืนเหนือ 2,665 เนี่ยอันนี้ยืนได้ แต่ถ้ายังไม่ทะลุรายชั่วโมงก็อย่าเพิ่งเข้านะใจเย็นๆนะครับซื้อได้ทุกวันอยู่แล้วล่ะแต่รอจังหวะนิดนึง นะครับว่าจังหวะดีๆอ่ะคือตรงไหน นะครับอยากให้แบบ รอกันสักนิดนึงนะครับอย่าใจร้อน ใจร้อนนอนวัดนะครับผม โอเค แล้วก็ ตัวของประเด็นคืนนี้จะมีตัวเลขที่เข้ามานะครับ คืนนี้จะมีตัวเลขที่เข้ามาเพิ่ม ตัวเลขอะไรนะครับที่น่าจะกระทบกับการลงทุนเราอีก มีครับแต่มีเป็นฝั่งของ PMI ภาคการผลิตของอเมริกา นะครับผมก็คืออันนี้ คาดว่าน่าจะขยายตัวลดลงนะครับพูดผิดครับคาดว่าน่าจะหดตัวลดลงอันเนี้ยจะทำให้ทองบวกได้อีกหน่อย แต่ต้อง confirm กันนะทุกอย่างต้องเป็นเงื่อนไขนะครับก็คือว่าถ้า ISM Manufacturing PMI ออกมาลดลงจริงๆนะครับก็เห็นภาพของการที่ทองเนี่ยจะต้องไปต่อ แล้วก็ต้องรอ confirm ว่าทองทะลุ 2,665 ได้อะ เงื่อนไขครบต้องซื้อครับ แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขไม่ครบ นะครับตัวเลขของ PMI ภาคการผลิต ดันดีเกิน50ถ้าเกิน50ต้อง short ลูกเดียวนะครับ ฉะนั้นคืนนี้นะครับใครอยากซื้ออยากขายดูที่ ISM Manufacturing PMI ครับ เป็นตัวตอบอย่างดีครับชั้นดีว่าจะเป็นยังไง นะครับผม โอเค <coughs> ช่วงบ่ายตลาดยุโรปเปิดจะเทไหม ผมว่าอาจจะขึ้นต่อครับถามว่าเฮ้ยทำไมถึงขึ้นต่อพอรับข่าวเมื่อคืนมาเพราะว่าตลาดอเมริกาแย่ ผมว่ามีโอกาสขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับแต่ก็ติด66 2,665 นั่นแหละ นะครับผม โอเค ทองนะครับประมาณนี้เลย ทองโลกก็เหมือนกันเนาะนะครับให้ไปแล้ว 2,665 อ่ะ ขึ้นได้ต้องซื้อนะครับขึ้นไม่ได้ก็ต้องยังไม่ซื้อ ส่วนค่าเงินบาทล่ะว่ายังไงโอ้บาทก็ยังอ่อนครับ เราที่เราเขียนไว้เราก็ยังเห็นภาพซ้ำๆเดิมๆ นะครับของไทย เดี๋ยวนะนี่ครับที่เราเห็นว่า กำลังซื้อหายนะครับหนี้เยอะนะครับผม การลงทุนไม่ได้ทรัมป์ 2.0 กดการท่องเที่ยว ก็เป็นภาพที่เราเห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับผมว่ายังไงก็ต้องลงอ่ะ แล้วยังไงบาทก็ต้องอ่อนขออภัยยังไงบาทก็ต้องอ่อน แล้วก็ท่านนี้บอกว่าคืนนี้นะครับมีผลทำให้ราคาทองคำขึ้นหรือลงครับถ้าตามคาดอะขึ้นครับ ถ้าตามคาดนะแต่ถ้าเกิดไม่ตามคาดออกมาสัก50อย่างเงี้ย ลงยับแน่ๆนะครับลง ผมว่าอาจจะเห็นราคาเมื่อวานอะถ้ามัน พุ่งมากกว่า50อะนะ โอเค <coughs> อ่ะบาทอ่อนนะครับอ่อนได้อีกนะครับผมตอนนี้ถ้าใคร เมื่อวานเราแนะนำซื้อUSD Future เนาะนะครับถ้าใครอยู่ฝั่งซื้อแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสครับอยู่ต่อยาวๆนะครับผมรันเทรนไปเลย นะครับไม่มีอะไรเพิ่ม แล้วก็ทองคำไทยมาดูที่ทองแท่งก่อนนะครับทองแท่งวันนี้ลุ้นกับ 40,000 3,500 นะครับถ้าราคาทองไทยอยู่ที่ 2,665 นะครับณบาทที่34.50 บาท นะครับผมก็อยู่ในโซนนั้นเลย อ่ะ ก็รอนิดนึงครับ ถ้าใครอยากจะซื้อตรงนี้ไม่ให้จุดซื้อจุดซื้อคุณผ่านมาแล้วครับ จุดซื้ออยู่ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนที่เราแนะนำโซนแถว 42,150 บาท ตรงนั้นคือจุดซื้อครับตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะตรงนี้จะถึงต้านอยู่แล้ว เข้าตรงนี้ ก็กำไรนิดเดียวครับ stop ใกล้ๆแล้วใครที่ถือซื้ออยู่แล้ว stop เลื่อนมาที่ 43,000 นะครับด้านบนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทะลุ 43,700 ท่านซื้อตามได้ ทะลุนะ ถ้าทะลุนะครับรอ confirm คือราย1ชั่วโมง ทะลุได้ไปต่อครับ 44,500 มีโอกาสเห็น แต่น้อยนะครับยากนะบอกก่อน ประมาณสัก 5% น่ะ ไม่น่าเกิน โอเคทองนะครับเป็นภาพประมาณนี้เลย